สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แล้วถ้าลูกค้าซื้อสดเดี๋ยวเราลดให้อีกนะฮะ สเกิร์ตหน้าก่อนเป็นไง สวยไหมนะ สีบรอนซ์ตัดสีแดงสวยมาก ล้อแม็กนะฮะ คันนี้เราใส่ให้ใหม่นะครับ ขอบ สิบห้า นะฮะ เรียกว่าคุมโทนดีกว่า เทาแดงนะครับ เวลาพาเพื่อนไปเยอะนี่ครับ คนกลางนั่งสบายมากนะ สายปาร์ตี้เพื่อนแห้งๆเนี่ยหลับสบายเลยนะฮะ สวัสดีครับ อยู่ผมเซลพีกอริล่านวนครนะครับ วันนี้พี่พาลูกค้ามาดูนี่และ Vios นะ สภาพป้ายแดงอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ มีเพื่อนเยอะนะ เรียกว่าสายปาร์ตี้ไปไหนนะครับ ไปเป็นเยอะๆนะ คันนี้เหมาะมาก แล้วจะเหมาะยังไง เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ อ่ะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเป็น Toyota Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับ ตัวปี สองพันสิบหก นะ ต้องบอกเลยว่าเดิมๆคันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ สเกิร์ตไม่มี ล้อแม็กไม่มีนะครับ แล้วเดิมๆเป็นยังไง ดูรูปครับ อ่า เดิมๆคืออย่างนี้เลยนะครับ แต่นี่เราจัดโปรโมชั่นครับ ติดสเกิร์ตรอบคันนะ ให้ลูกค้าใส่ล้อแม็กนะ เปลี่ยนยางให้ใหม่มูลค่าเกือบ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี่เราให้ไปฟรีๆเลยนะครับ แล้วคันนี้ฟรีดาวน์นะ แล้วก็ผ่อนแค่งวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ จะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงหน้าเป็นไงฮะ กิ๊บกิ๊บนะครับ ไม่มีรอยหินดีดเลยนะ กระจังหน้าสวยไม่มีแตกนะครับ โลโก้ใสนะ ไฟหน้านะฮะยังใสอยู่ยังเงานะครับ อ่า ใสๆไปเลย อ่ะ เดี๋ยวพาดูสเกิร์ตหน้าก่อนเป็นไง สวยไหมนะ สีบรอนซ์ตัดสีแดงสวยมาก ล้อแม็กนะฮะ คันนี้เราใส่ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนจากล้อกระทะเป็นล้อแบบนี้ ขอบ สิบห้า นะฮะ นะ เรียกว่าคุมโทนดีกว่า เทาแดงนะครับ สวยงามแล้ว เรายังใส่ครอบเบรกสีแดง Brembo ให้ด้วยนะ เป็นไง แจ๋วไหมนะ ด้านข้างใส่สเกิร์ตมาให้นะครับ นะ สวยงามไปเลย โดยรวมด้านข้างนะบอกว่าไม่มีรอยหินดีด ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ รถใหม่จริงๆ ในส่วนของคันนี้นะครับ น้ำมันสามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้แล้วด้วยนะ อ่า ประหยัดไปอีกนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนี่ เราติดนี่ให้เพิ่มอีกต่างหากนะ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ คันนี้มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะ นะ รับกับตัวสเกิร์ตหลังนะ อันนี้เป็นแบบท่อคู่นะ เป็นไง สวยไหม ดูสปอร์ต ดูไม่เหมือนตัว J ไม่เหมือนตัวเริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับ และคันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกระโปรงหลังบอกเลยว่าใหม่มากนะครับ ในส่วนของห้องสัมภาระท้ายหรือที่เก็บของด้านหลังเป็นไง ผมบอกเลยว่าใหม่มากนะ มาดูด้วยตาตัวเองได้ สภาพนี่เหมือนไม่เคยเคยใช้งานมาเลยนะครับ นะ และนี่ผมให้คุณดูข้างล่าง ต้องบอกเลยว่าตัวแผ่นกระดานข้างหลังเนี่ยยังใหม่อยู่เลย ยางอะไหล่นี่ไม่เคยแกะออกจากรถเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้โหใหม่จริง สภาพใหม่มากนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะว่าจะใหม่แค่ไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่มาสตาร์ทให้ฟังดูนะครับ ว่าเครื่องจะนิ่งแค่ไหน โหเป็นไงฮะติดง่ายๆเลยนะครับอ่ะในส่วนของด้านในฮะต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยนะครับยังใหม่มากไม่มีรอยถลอกเลยนะไม่มีแบบรอยเล็บรอยข่วนอะไรเลยนะครับอ่าแล้วก็ตัววิทยุเนี่ยนะฮะยังก็ยังใหม่อยู่นะครับใสๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยถลอกเลยนะตัวแอร์เนี่ยตกแต่งด้วยโครเมียมมาด้วยนะอ่าไม่เหมือนตัวเริ่มต้นเลยนะครับหัวเกียร์นะครับไม่มีรอยถลอกนะใสสะอาดนะครับตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเลยนะครับอ่าใหม่มากนะขับคนเดียวแน่นอนแล้วก็นี่ได้ไม่มีแตกตะเข็บไม่มีปริเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าจะใหม่แค่ไหนนะครับ ในส่วนของด้านหลังของ Toyota Vios นะครับก็ต้องบอกเลยว่าใหม่มากนะครับนี่ คุณดูเบาะใหม่กิ๊บกิ๊บกว้างด้วยนะครับช่วงขาแล้วก็ นี่คุณดูเป็น Toyota Vios ตัว J นะแต่นี่คุณดูมีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับซึ่งปกติตัวเริ่มต้นจะไม่มีพวกนี้มาให้นะพวกที่วางแขนนะครับช่องวางแก้วน้ำนะแล้วนี่ที่พี่บอกว่าทำไมถึงเป็นรถที่เหมาะกับคนที่เพื่อนเยอะนี่ครับ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยเขามีหัวเบาะมาให้ด้วยนี่ คุณดูเป็นไงเวลาพาเพื่อนไปเยอะนี่ครับคนกลางนั่งสบายมาก นะด้านหลังนั่งสามคนสบายเลยนะครับ นะสายปาร์ตี้เพื่อนแห้งๆเนี่ยหลับสบายเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวราคาคันนี้จะเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และในส่วนของเจ้าคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่เฉพาะคนที่ดูในคลิปนี้เท่านั้นนะพี่ให้โปรโมชั่นพิเศษครับคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะแล้วถ้าลูกค้าซื้อสดเดี๋ยวเราลดให้อีกนะฮะเกือบ สี่หมื่น บาทเลยนะครับอ่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากมาดูคันนี้ด้วยตาตัวเองนะมาได้เลยครับที่เต็นท์รถกอริลล่านวนครนะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือถ้าอยากสอบถามนะแอดมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง สอง หก นะครับเดี๋ยวพี่จัดโปรโมชั่นแจ่มๆแล้วว้าวออกรถได้ง่ายได้เลย Toyota คันนี้ค้าขายก็ออกได้นะครับอ่ะแล้วของเรายังมีรถมากกว่าสองร้อยคันนะเข้าไปดูได้เลยที่ Facebook TikTok YouTube กอริลล่านวนครนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพารถสภาพใหม่ๆป้ายแดงมาให้ลูกค้าดูอีกนะครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ